นี่จะพากูไปส่งไหนเนี่ย
พี่ไปไหนพี่ ปากซอยป่ะ
วัดดง
อ๋อวัดดงวัดดงยี่สิบ
ยี่สิบเหรอ
โอ้ย
เออ กูไม่ได้หิวน้ำขนาดนั้น
มึงแค้นส่วนตัวมากกว่าไม่ต้องมองหน้าเลย
ใช่ เออกูสะอาดแล้วกูอาบน้ำทุกวันไอ้พวกเชี่ยเอ้ย
อ้า โอ้ไม่อาบน้ำสามเวลาเนี่ยอากาศร้อน
เดี๋ยวหน้ามาใกล้กู john กูรู้กูรู้กูรู้แต่กูไม่ได้เป็นแบบนั้นไง john อือ
แน่พ่อมา
อุ้ยพ่อมา ไงลูกนอกคอกไปกระตีนกูเลย นี่พ่อมาแล้วว้ายจอก
โดนด่า john โดนด่า หน่อย
หน่อยไอ้ตัดหน่อย
ทำไมพ่อ
ว้ายพ่อมา
ไม่ออน
พ่อสาวมันแกล้งหนู
พ่อ john แกล้งหนู
อย่ามาจับตัวกู
อ๋อ
อืมอยู่ดีๆไม่ชอบ
โอ้เดี๋ยวขับ
คอนแทค
กูขับเอง
คิงแมน
โอ้โดนตี คิดไหม
โอ้คือ ผมสวยสวยเก๋
อ๋อ
ด้วยซันซิล
โอ้โหตูด
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ตายเรียบร้อยอัมเด็ด
โอ้ยหัวกู กระแทก ไม่คาดเข็มขัด
ไปก็ไป no ไม่ต้องมองหน้ากู
โอ้ย
โอ้ thank you Castle
แกโซ่แกโซ่ยิงแม่นมาก
มันจะโดนมือกูนะมองหน่อยดีกว่ามั้ง
ยังเมาอยู่เลย
โอ้ย
ยังเมาอยู่เลยอ่ะ
อู้
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยวิ่งวะ
เอ๊ะ Contact front
โอ้ ค้อนทางไหนวะ
แทงกอตรอย
เอากูเกือบยิงเพื่อนเอาแล้ว
อู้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 ยิงเพื่อน บับลอง
sniper
Take him out
น่าเอาปืนจอนมาเลย
อะไรคือปืน john
กูใช้ปืนจอนอยู่
ไม่ดีเหรอ เพราะมันเทนัทเหรอ
มัน อืมใช่เทียนัทซูมกล้องไม่ได้ด้วย
ใช่เปล่า จะอะไรอะไรซูมกล้องไม่ได้
ก็ของปืนไอ้ปืนจอมันกดไอ้นี่ไม่ได้ไง
เบรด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 
โอ้ อู้
ดีไม่มี friendly fire มึงตายหาไปแล้ว
กูโดนเนี่ยเลือดลดอยู่เห็นไหม
โอ้เยี่ยมเลย
หัวมึงเต็มหน้ากูเลยเกือบยิงแล้วไง
สงสัยต้องเปิด friendly fire ซะหน่อย เพื่อความเสี่ยง
ไม่
เอาละไปคุยกับบัสเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กูกราดกระสุนมานี่โดนเพื่อนแล้วมั้งกูว่า เฮ้ยเฮ้ย
ว้าวเฮ้ย ไม่ได้ไปแล้วล่ะ
go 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 go
โอ้เพื่อน เอ้ยเร็วไปสุดปลดปลด ไปเลย
หมดเลย ไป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 
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
ทางถูกปิด
ไม่ใช่ทางนี้ดิ
มันก็ต้องปีนเนี่ย
อู้อู้
หอมมา
อ๋อโอเคเอ้ยมีทางนี้ไง
ระวัง mortar mortar คนยิง mortar อยู่ไหนอะ
โอ้โห อยู่ข้างในนู่นอะมองไม่เห็น โอ้
ไปไง เจนกูเห็นควันสีเขียวด้านซ้าย คงต้องไปทางนั้นน่ะ
ซ้าย
ขึ้นไป โอ้นี่ไง หลบตามควันสีเขียว
แล้ว อ๋อโอเค
หนึ่ง ฮึบ เร็วๆๆไปไหนต่อวะ
โอ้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 
นู่นนู่นควันอยู่นู่น
มีอีกมีอีกมีอีก
เร็วเร็วเร็ว เฮียอุ้ย เอาไปไปไปควันอยู่ไหน นู่น เฮ้ย ไป
ทางไหนอะ
เนี่ย
โอ้ no
ไปเลย ขึ้นไป
เอ้ย
เคลียร์
ช่วยช่วยเขา
โอเค เอาละตอนนี้เราต้องยืนอยู่ตรงนี้สักแป๊บนึงอะ
เออโอเค อ๋ออ๋ออ๋อ
สามสิบวิก่อน extraction
Copy
ยี่สิบวิ
โอเคตรงสะพานเต็มเลยสองหยอดปืนไม่
สาม สอง หนึ่ง โอเค เฮลิคอปเตอร์มาถึงแล้ว บี อาร์ ที บี เดี๋ยวขึ้นไปก่อนเลย
โอ้ย
เขาจอดให้มึงจะเก็บทำไม
<laughs> เอาเหรอ <laughs> ไอ้ก็เห็นมันกดอีได้ ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา
Go โอ้โดน
เออ